สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้แก้วมีสูตรทำ3ดาวบ้านเลเวล10มาฝากกัน เป็นการใช้เปก้าหมูป่า เป็นสูตรที่แก้วไปเจอมานะครับ แล้วก็น่าสนใจมันใช้ทำ3ดาวได้ดีมากๆเลย ก็เลยจะนำมาใช้ให้ผู้ชมได้ชมกันทันที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นเซตนี้เลย มีธนูพ่อมดเปก้าหมูป่าเนาะในแบบที่ใช้ก็จะเป็นเพิ่มเลือด4ขวดบ้าน1ขวดทางแคนนะครับแก้วแนะนำว่าท่านผู้ชมจะตีวอหรือวอดีนครับให้ขอฐานแคนมานะครับมันจะช่วยให้เราโจมตีได้ง่ายขึ้นนะครับฐานที่ใช้นะครับก็จะเป็นยักษ์1ตัวปลาหิน5ตัวแช่แข็ง1ขวด แล้วก็เป็นรถเจาะกำแพงท่านผู้ชม advance หน่อย ขอเป็นเครื่องยิง The Rock ก็ได้เหมือนกัน แต่แก้วแนะนำนะครับว่ารถเจาะกำแพงเนี่ยหลายๆท่านในแคนก็น่าจะมีกันเนาะเดี๋ยวเรานะครับไปโจมตีกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับแก้วจะตีชมกัน ดูเหมือนว่าจะมีรูแหว่งเยอะเนาะถามว่าตียังไงนะครับเราจะดูนะครับว่าทางฝั่งของปราสาทแคนและควีนอยู่ด้านไหนนะครับเพราะเราใช้หมูป่าเราต้องทำการกำจัดทางฝั่งของ ควีนแล้วก็ฐานแคนให้ตายลงไปนะครับถ้าควีนไม่ตายฐานแคนไม่ตายงานเข้าแน่นอนครับโอเคเราจะเข้านะครับก็อาจจะทำการเข้าด้านซ้ายได้นะครับเนี่ยที่ป้อมอินโฟเส้นเดียวนะครับสามารถที่จะเจาะเข้าไปได้นะครับหรือว่าจะไปด้านขวาก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะไกลจากปราสาทแคนเนาะฉะนั้นนะครับแก้วจะเข้าด้านซ้ายมือ ก่อนอื่นเลยทำการปล่อยเปก้าไปด้านบน1ตัว ปล่อยเปก้าไปด้านล่าง1ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยไปตรงกลาง2ตัว ใช้รถเจาะกำแพงลงไป ปล่อยคิงควีนพ่อมดนะครับลงไปหมดเลย ก็จะปล่อยลงไปนะครับ แล้วก็ยาบ้านะครับเรายังไม่ใช้เนาะเราจะรอให้ปลาหินออกมานะครับแล้วก็จะทำการใช้ในแม่บ้านนั่นเองรถเจาะกำแพงเข้าไปนะครับแช่ไปที่ป้อมอินโฟเส้นเดียวเลย ไม่เช่นนั้นครับรถเจาะกำแพงของเราจะพังแน่นอน แก้วขอปล่อยยาบ้าลงไปเพิ่มเลือดลงไปนะครับเพื่อที่จะให้แทงแคนที่ออกมานะครับได้รับการเยียวยาโอเค ตอนนี้ควีนเข้าไปแล้วนะครับคือสูตรนี้นะครับคุณผู้ชมต้องบังคับควีนให้ควีนเข้าไปด้านในนะครับไม่เช่นนั้นถ้าควีนไม่เข้าด้านในนะครับโอกาสที่แทงแคนที่เราเจอครับจะเป็นมังกรไฟฟ้านะครับหรือว่าเป็นมังกรบอลลูนนะครับก็จะยากเลย เพราะว่าเรามีเพียงแค่ควีนแล้วก็พ่อมดนะครับที่โจมตีทางอากาศได้ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็เลือกเลยนะครับว่าจะเข้าด้วยหมูป่าด้านบนหรือด้านล่างครับเอาเป็นว่าแก้วเข้าจากด้านล่างขึ้นไป ก็กด2นิ้วนะครับจิ้มไปทางด้านซ้ายสุดเลย หมูป่าจะเข้าไป แล้วก็ปล่อยธนูลงไปด้านล่าง2ตัวนะครับแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดไป1ขวดครับที่หมูป่า การใช้น้ำยาเพิ่มเลือดนะครับให้ดูว่าหมูป่าของเรานะครับมันจะเคลื่อนที่ไปด้านไหน ถ้ามันจะไปด้านขวา แล้วก็มีช่องว่างนะครับก็สามารถที่จะปล่อยลงไปได้ เพราะตรงนั้นนะครับอาจจะมีกับดักระเบิดยักษ์นั่นเอง อย่างที่แก้วได้บอกไปนะครับว่ามันมีกับดักระเบิดยักษ์นะครับ เราจะเข้าไปด้านบนกัน ก็ปล่อยเพิ่มเลือดไป1ขวดเลย ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีกับดักระเบิดยักษ์เนาะมาดูกันว่าจะมีไหม หมูป่าเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็นั่นไงแก้วดาวไม่ผิดเลยนะครับโอเคเราก็โจมตีป้อมปืนใหญ่ได้ก็จะได้ไปและหมูป่าไปด้านขวานะครับทำการใช้ skill หายตัวของ queen เลย นี่ก็เป็นสูตรเปก้าหมูป่านะครับที่แก้วไปเจอมามันสามารถที่จะใช้เก็บ3ดาวบ้านเลเวล10ได้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมไปใช้กันบอลลีกรอบนี้นะครับมีสูตรใช้แล้วก็ลองใช้กันดูเนาะดูเหมือนว่าหมูป่านะครับจะมาจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับแก้วขอซูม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 เข้าไปนะครับก็จะไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะขึ้นที่ไปซึ่งสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ดีอย่างที่แก้วได้บอกไปนะครับยังไงก็ลองเล่นกันดูเนาะเดี๋ยวแก้วจะให้ชมอีก2ตานะครับเพื่อที่ผู้ชมจะได้ดูหลากหลายแบบบ้านเนาะจะได้โจมตีได้ดีขึ้นเมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย มาชมมาที่2กันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับน่าสนใจดีถามว่าโจมตียังไงนะครับก็คิดว่าเราเข้าที่ King Queen นะครับแล้วก็ปราสาทแคนได้เลยก็คือเราจะเข้าด้านขวามือนะครับใช้รถเจาะกำแพงเป็นตัวเปิดกำแพงเข้าไปก็จะเข้ายังไงใช่ไหมก็นี่เลยนะครับให้ปล่อยเปก้าลงไปด้านบน1ตัวด้านล่าง1ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยเปก้าไปด้านขวานะครับใช้รถเจาะกำแพงลงไปชมจะเห็นว่าแก้วทำการใช้เปก้าลงไปก่อนครับเพื่อที่จะให้เปก้านะครับเป็นตัวแท้งเนาะแล้วรถเจาะกำแพงของเรานะครับจะได้ไม่เสียหายเนาะก็เป็นสไตล์การเล่นนะครับนี่คือสไตล์การเล่นของแก้วนะครับสามารถที่จะเล่นตามได้เลยปล่อย King Queen เข้าไปนะครับแต่ King Queen อาจจะออกด้านนอกได้เนาะ รถเจาะกำแพงเข้าไปนะครับก็จะเจอกับ Queen เปก้าเข้าไปแล้วนะครับทำการใช้ยาบ้าได้ไหมแก้วจะใช้ยาบ้ากับปาหินละกันก็รอรถจากแพงเข้าไปนะครับซึ่งเราอาจจะเข้าด้วยหมูป่าทางด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ ก็จะเข้าไปนะครับแก้วว่าจังหวะนี้แหละแก้วทำการใช้ยาบ้าลงไปเลยนะครับแล้วก็ปล่อยเพิ่มเลือดเนี่ยไม่ต้องใช้เนาะเพราะว่าไม่มีป้อมอินฟโนนะครับที่อยู่ด้านใน ปาหินออกมานะครับโจมตีเข้าไปก็จะพังตรงกลางได้แก้วใช้หมูป่าที่มีลงไปด้านล่างเลยนะครับปล่อยไป2จุดนะครับที่ป้อมพ่อมดแล้วก็ป้อม มอต้าครับใช้เพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลยก็สามารถที่จะเยียวยาหมูป่าได้ หมูป่าของเราก็จะเคลื่อนที่เข้าไปนะครับโจมตีกับป้อมอินฟโนด้านบนก็จะมีทางฝั่งของ queen นะครับอยู่ด้านบนใช้ skill มาลิกทูดาเลยนะครับหมูป่าเคลื่อนที่ไปแก้วจะทำการใช้เพิ่มเลือดที่มีนะครับลงไปทางด้านนี้1ขวดละกันเพราะหมูป่าก็เลือดลดลงเยอะเหมือนกันนะครับโอเคหมูป่าเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายนะครับก็จะไปด้านซ้ายแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านบนด้านบนยังมีป้อมอินฟโนนะครับซึ่งเรายังไม่ใช้แช่แข็งนะครับสามารถที่จะแช่แข็งไปได้ครับเพิ่มเลือดแช่แข็งไปที่ป้อมอินฟโนพ่อมดปืนใหญ่แล้วก็ป้อมธนูครับพยายามที่จะแช่ได้หลายๆป้อมนะครับจะได้เป็นอะไรที่คุ้มค่าเนาะแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดขวดสุดท้ายลงไป นี่สูตรนี้ง่ายจริงนะครับง่ายจริงๆเลยนะครับแต่แก้วบอกไว้ก่อนเลยว่าการที่แก้วตีนะครับแก้วมาปล้นส่วนใหญ่จะไม่เจอฐานแคนซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าแก้วตีได้ง่ายนะครับเก็บ3ดาวรัวๆเลยนะครับแต่อันที่จริงนะครับถ้าเจอฐานแคนก็อาจจะยากขึ้นยังไงคุณผู้ชมลองซ้อมก่อนเนาะซ้อมกับเพื่อนในแคนครับเวลาที่มีฐานแคนดูว่าจะตียังไงเพื่อที่จะให้เราครับเล่นได้ดีขึ้นยังไงก็วางแผนให้ดีนะครับมีเวลาเยอะในวอลก็วางแผนให้รัดกุมเนาะพอเราวางแผนดีแล้วนะครับก็จัดไปและหวังว่าคุณผู้ชมจะได้3ดาวในวอลดิกกันทุกวันเลย โอเคนะครับเราเดือหมูป่าอยู่ด้านล่างครับก็จะโจมตีไปที่เก็บทองคำนะครับแล้วก็พังลงไปเราได้มา3ดาว 100% เต็มนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันต่อเลย มาชมมาที่สั่งกันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้ก็มีผู้กล้าครับเป็น King Queen Level 40 เลยนะครับถือว่าดีเลยเดี๋ยวแก้วจะมาตีชมกันถามว่าจะเข้ายังไงนะครับแน่นอนแน่นอนปราสาทแคนนะครับอยู่ด้านบน King Queen อยู่ด้านบนเราก็เข้าด้านบนเนาะก็จะทำการใช้เปก้าครับลงไปด้านซ้ายด้านขวาปล่อยพ่อมดลงไป3ตัวครับแล้วก็ปล่อยเปก้าไปตรงกลางครับปล่อย King Queen รถเจาะกำแพงลงไปนะครับปล่อยพ่อมดลงไปหมดเลยโอเครถเจาะกำแพงของเรานะครับจะพุ่งหน้าไปด้านในนะครับเราต้องให้รถเจาะกำแพงเข้าไปลึกๆเลยไปถึงบ้านได้ยิ่งดีเลยนะครับจะได้พังบ้านได้ ไทแคนไม่มีนะครับแก้วขอใช้ยาพิษไปที่คิงแล้วก็ควีนนะครับพอเข้าไปแก้วก็จะทำการใช้ยาบ้าที่มีครับลงไปให้กับ รถเจาะกำแพงครับแล้วก็ปล่อยเพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลยเราแช่ดีไหมแก้วคิดว่าเรายังไม่ต้องแช่เนาะเพราะว่าปลาหินก็สามารถที่จะไหวอยู่นะครับก็จะเข้าไปกันแล้วก็จังหวะนี้นะครับแช่ไปที่ป้อมอินโฟเลย ก็จะโจมตีได้นะครับแก้วให้ดูว่า สูตรนี้นะครับมันดียังไงคือแก้วจะเล่นชมกันนะครับก็จะมีควีนอยู่ด้านขวานะครับมีคิงอยู่ด้านขวาทำการใช้ skill หมัดเหล็กเทวดา ก็จะขึ้นที่ไปกันเนาะแล้วก็ใช้ธนูลงไปด้านขวานะครับโจมตีเข้าไปที่ขุดเจาะทองคำ โดย queen ของเรานะครับเข้าไปด้านในถือว่าดีเลยนะครับจะได้โจมตีได้ไวขึ้นนะครับแก้วขอทำการใช้หมูป่านะครับลงไปทางด้านนี้แล้วกันเนาะจะได้มาปะกับ queen ครับก็ปล่อยหมูป่าลงไป queen ของเราต้องทำการใช้ skill หายตัวนะครับเพิ่มเลือด1ขวดครับหายตัวเลยไม่เช่นนั้นครับ queen ของเราจะถูกป้อมอีกโครเส้นเดียวดูดเลือดนั่นเองหมูป่าก็ขึ้นที่ไปนะครับแล้วก็ขึ้นที่ไป คือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ดีอยากจะแนะนำเลย ก็จะเคลื่อนที่ไปกันครับเราใช้เพิ่มเลือดไป1ขวดเลย queen ก็จะเป็นตัวเก็บเปอร์เซ็นต์เนาะคอยเก็บสิ่งก่อสร้างนะครับที่อยู่ด้านซ้ายด้านบนหมูป่าเคลื่อนที่มาด้านขวาครับก็สามารถที่จะโจมตีกับป้อมพ่อมดเอ้ยไม่ใช่พ่อมดป้อมธนูและป้อมปืนใหญ่ได้นะครับอยู่ด้านขวามือและนี่นะครับก็เป็นสูตรทำสามดาวบ้านเลเวล10นะครับที่แก้วเอามาฝากกันชมลองใช้ดูนะครับไม่ว่าจะเอาไปปล้นเอาไปวอหรือเอาไปวอลดินครับถ้าชมใช้แล้วนะครับดีหรือไม่ดียังไง สามารถที่จะกลับมาบอกมาคอมเมนต์ได้นะครับว่าพี่แก้วสูตรนี้มันห่วยแตกมากๆเลย ก็มาบอกกันได้นะครับ แก้วจะได้รู้เนาะว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับโอเค และตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้แล้วนะครับ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมผมชม ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมา ขอบคุณจากใจจริง และพบกันใหม่ สวัสดีครับ